สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาอีกแล้วครับผมวันนี้วันนี้ส่วนบูมมากิน
ไม่ยังนี่หมอ
หม้อแม่กู
แม่กูคือว่าเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองฮะก่อนสิกินเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดก่อนเลยครับไป
เลย
วิธีเฮ็ดกะเฮ็ดกันแบบง่ายๆเลยครับฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินเริ่มต้นกะตั้งหม้อขึ้นเทกะทิลงไปครับใส่ไฟอ่อนคนจนกะทิแตกมันพอแตกมันแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปตามด้วยกะปิเพิ่มความนัวจักหน่อยนึงคนพริกแกงกับกะปิให้มันละลายเข้ากันเป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยครับใส่เนื้อไก่ลงไป
มัก
หน่อยมักหลายจัดได้เลยนะครับผมเพิ่มน้ำเปล่าปิดฝาทาเนื้อไก่ให้มันตึงๆครับพอหนังไก่ตึงๆแบบนี้ครับใส่ต่อไปเลยกับเครื่องใน
พอ จัด
ไปเลยครับทั้งกึนทั้งหัวใจใส่ไปเลยแบบจุกๆเองกินเองบ่ต้องย่านบ่ต้องหวงครับเนื้อไก่เริ่มสุกเข้าก็เริ่มปรุงเลยครับใส่ไปก่อนเลยน้ำตาลปี๊บเพิ่มความเข้มความนัวกับน้ำปลาจักหน่อยหนึ่งครับเลือดไก่ตอนใหญ่ๆกะใส่ลงไปครับตามไปเลยกับมะเขือเปราะนี่ครับขาดบ่ได้เลยกับผงเอลซ่าใส่หน่อยแซบหน่อยใส่หลายแซบหลายชี้ฟ้าแดงใส่ลงไปเพิ่มความสวยงามพริกขี้หนูสวนเพิ่มความเผ็ดร้อนเพิ่มความจัดจ้านให้แกงหม้อนี่
เฮ็ด เนื้อ เพิ่ม เลือด นี่ พริก ปิด
ท้ายเลยครับโรยใบโหระพาหอมๆบอกเลยหอมแปดบ้านเก้าบ้านเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟเลยกับแกงไก่หม้อกูไหวแล้วครับบอกเลยว่าหิวแห้งมาเด้อครับมาเด้อมากินนำกัน
เรียบ บ่
เออนี่นะครับย้ายออกย้ายออกเอ้ยเอ้ย
เออ
เออเป็นไง
เป็นไง
ดี
นี่
ดี
มาเอามาเด้อจานสอนห้องเฮา
ไป
เป็นไงแม่งเอ้ยน้ำไหลไปน้ำหมุนเบิด
อันนี้เขาเรียกว่า cover หมอไม่จูนเนาะ
แมนแมนแมน
cover ด้วยครับเบอร์กันไหนละ ตอนใหญ่ๆยังสิบ่เนี่ย
นี่วันนี้นี่
พอเขาเห็นตอนใหญ่ๆเขาก็ใส่สิเลย
เออนี่เออ
น่าสิบ่บ่ซับมั้งนี่กูเบิ่งแหละ
บ่สับนะจะไปสับหยัง
พอแบบใหญ่เลย
กูเฮ็ดใหญ่กว่าเขาอีกเอา
เห็นใหญ่เขา
นี่พี่เบิ่งดิล่ะนี่
เออเลือด
สะโพกเป็นสะโพกพี่เออนี่เลือดเป็นเลือดเออ
เนาะ
มาซิมเลยเฮซ่า
ชิมน้ำก่อนเอาตามสูตรสดลูกสด เฮ้ย
แมงผ้ากูเห็ดสดแกงกะทิบักฮาเนี่ย
<laughs> เปื่อยยังก่อนดิเจ้า
กินนี่เด้กินหัวใจนี่มีหัวใจ
มีอยู่ปะ
มีหัวใจ
อันนี้ของกูยังเนี่ย
กึน
แสดงว่าข่อยกินข่อยสลายกูเจ้าเนี่ย
ใหญ่นี่ใหญ่ๆเลยลุย
เอา
อืม
อืม แบบว่ากันครับ
ครับ พี่เขาปุ่นดีกว่าเสื้อกู
มา
มา
ถึงข้าวปุ่นนี่สุดยอดฮะ
น่าจะมึงซื้อเขาเขามานำเนาะ
ก็บอก
เอาเขาปุ่นคือกันแล้ว
เบียว ขออยากใส่มือนะครับกินสองคนนี่แหละ
กันใส่ตีนเหรอครับ
ใส่ตีนก็สิน่าจะเจ็บ
มาครับช่วง
บางคนเขาแบบว่า ประมาณว่าแบบว่าซื้อบ่ได้อะฮะ
แมน
จองบ่ทันแบบกระแสเรามันโหดอีหลี
อืม
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเฮ็ดตามไปเป้เฮ็ดเบิ่งก็ได้ครับวิธีเฮ็ดเฮามีบอกอยู่บ่
มีมีละเอียด
ละเอียดแซ่บบ่แค่นั้นแหละ
แซ่บบ่ล่ะมึงแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บ
นี่บ่เปื่อยแห้งเออมึงเดี๋ยวสับออกมาเลยเด้
เอ้ย
กินก่อนเด้อกู
กินเลยกินเลย ขออนุญาต
กินยาสบายเลยกู <laughs> ลุย อืม
ตอนยังไง
ครับ เฮ็ดเองแซ่บเองครับผม
เดี๋ยวคลิปพวกนี้เฮาจะพยายามลงเนาะ
อืม
ลงให้เบิ่งเรื่อย เฮ็ดตามได้ ปวดโพ ใหญ่โพโลโพแห้ง ตักรวมๆมา
แซ่บว่ะ
แม่น ไผมักแบบว่า บางเทื่อแบบว่ารสชาติเจ้าของ เผ็ดหรือ เข้มนัวแล้วแต่เนาะ
มา
ในการเฮ็ดเองมันดีมองนี่นี่บอกเขาอยู่หัวเลยคุยเลย
ตอนยังไงครับเลือด
เออ
อืม
ดี เนื้อแตก
บรรยากาศตอนนี้กันเนาะ
ดีแห้งเลย
ปลายฝนต้นหนาว
อืม
อืม
เด้อ
ขวดนัว
หม้อแม่
แม่กู อันนี้คือตามสูตรแล้วครับ
อืม ตามสูตรสูตรเล่านี่แหละ
อืม
ใส่ก็ปุ่นพี พีกเลยเนาะ เอาเลย โอ้
ขอบตากูแมง
บอกเลยบทพริก
อืม
เหงื่อแตกเต็มไปเลยครับ
อืม
ให้มักแนวนี่ครับ คอมเมนต์มาบอกกันเลยเด้อ
ครับผม
มักเฮ็ดบองสินะ
อืม
จริงๆพวกผมก็บ่กินหลายปานใดดอก กินแล้วว่ากันม่วน
มาบอกซ้ำที่สิบนี่กูว่า หิวข้าวอ่ะ
<laughs> หิวแห้ง เป็นแต่เช้าบ่
ไปบังหาโมง
กันเร็วแล้วเร็วอยู่เด้ เร็วบ่ปะ
เร็วอยู่ อืม
อืม
ขึ้นไปเปื่อยครับ
อืม
ไก่ไปเปื่อยตอนใหญ่ๆอ่ะ
เลีย
เต็มคำบอกเลยโคตรแซ่บ
อืม บอกไปนิดนึง บางอย่างใช่ไหม
นะครับ อืม เผือเปื่อยกำลังพอดี
อากาศดีๆเลยหน่อยเนาะ เบื้องตอนนี้เนี่ยนะ
ลุย
อู้ น่องไปเลย
อืม
ป่วยเลย
อืม
ไก่ยักษ์บ่นี่บะแมง
มานกกระจอกเทศอ่ะ
อู้เลือด ดิ่งเด้ง บอกเลยว่าสุดยอด ใหญ่ใหญ่ใหญ่ปานใดเฮากันแล้วแต่เฮาเนาะ
แม่นเพราะเฮ็ดเอง
เพราะ หมอแม่
แม่กู อืม เดี๋ยวผมก็ครับ
สั่งบ่ได้นะครับเพราะเฮ็ดเอง
แม่แม่
ไปสั่งหมอ หมอแม่จูนั่นแหละดีแล้ว อันนี้คันบอกเข้าว่างกันไงเลยเลยเฮ็ด
อืม
เฮ็ดได้ไผแบบว่า มีธุระมีหยังแบบว่าเฮ็ดงานเหตุการณ์สั่งกินดีกว่า
มา
สั่งของเราเลยกิน
บ่ต้องมาเสียเวลาเฮ็ด
เออ
สั่งแต่ท่ากินอย่างเดียว
อ่า
อืม
อืมตอนยังไง ไปวะเอี้ยงบ่เจ้า
กูนั่งหามันก็ได้
แซ่บเลย ก่อน
แซ่บอยู่
ครับ
รายการอยู่เด้อ
ไปเบิดสามจับไปเลย
<laughs> สุดยอดครับ
ไปมาคลิปได้แบบนี้คอมเมนต์มาบอกนะครับ
ครับผม
บ่มักกับคอมเมนต์มาเลย
เออด่ากูเลย
เนี่ยกูจะด่าขึ้น
เอาที่กูด่าขึ้นให้มึง
หยอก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 
เอาวันนี้บริเวณแล้วครับผมครับสนุกสด
แล้วก็